ตัวหูกับไก่อะ
คนละขาเลย
ขอบคุณมันก็เสียดีเหรอทำมาหลายตัวไก่อันนั้นเขาจำปากันปะ
หนึ่งไม่เหลือเลย
เอาทรงขวงไม่ค่อยมีเนื้อเอาตัวอะไรจนไป
ไม่
เอายี่สิบ
บ่สู้ๆเขา
ยอมเลย
ไปกินน้ำแซ่บปะ
ไม่แรกไม่นักแรกจะทำใจ
ตำยกคุกอ่ะ
ยังอยู่ที่เป็น
เลย
เขาจะได้สร้างเพิ่ม
เขาขาดแต่มันคง
เออ อันนี้ไปให้รูปเนาะ
เหมือนกับเจ้าแค่คนนะ
ไปกันนะ
ให้รูปดีแกอันนี้
ของน้องรักกัน
เหนือขา
เอาได้หวะ
อ่าชิมก่อน
โอ้คนนี้เฮีย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
ที่เดี๋ยวมันบ่ถึงเขาเผา
แต่บันนี้ตำมะฮุ่งที่สองจานก็สิบานนี่แหละ
เออ เอาดีออกเอาดีลง
ว่าเป็นหยัง
ตัวนั้นตัวใหญ่
อืม
ท่อนใช้กันตัวหูกับไก่อะ
ไม่ให้ขาดเลย
ตอนเช้าค่ะนะ
เอาเอาคนละขาเลย
ขอบคุณมันก็เสียดีเหรอ
ไก่วิเชียรบอกด้วยไก่อย่าง
ไปร้านเจ้า
เอาไก่ละ ไก่สู่เขาเจ้าไก่พันธุ์หรือไก่อย่างอ่ะ
ไก่พัน
แต่ไก่แต่ไก่วิเชียรเนี่ยมันหลายกว่าไก่อันนั้นเขาสวนกวางกันปะ
หนึ่งไม่เหนือก็จะ
เอาทรงขวงบ่ค่อยมีเนื้อ
ส่วนกว่ามันเป็นเนื้อ
มันแห้ง
อันไก่สายพันธุ์สามสายพันธุ์
ไก่สามสายพันธุ์ อืมไก่พันธุ์หนึ่ง
สุดหมักเขาจะแซ่บ สุดหมักเขาแซ่บ
มักแซ่บ
เอามักออกหวาน
บุบุฟองส่วนตัวเลย
มีส่วนกว่ามันแข็ง
แต่สมุนไพร
นี่หนัง
ไก่เขาเขาพวกตัวเขาใส่จนไป
ไม่
เอายี่สิบเหรอ
ซื้อเพื่อกินมื้อแรงปะ
แต่ว่าต้องไปยืนต้องไปยืนเฝ้าเด้
เออ
ได้ของเก่าเด้
แบบนี้
ซื้อไปย่างบ้านได้ไหม
ถ้าไปย่างบ้านก็ย่างมาสู่ๆเขา
คือตัวที่ย่างบะซุกแล้วเขาไปวัดหนาวนะ
มันก็จะมีวิธีอย่างของเขาอีกคนนี้
แล้วส้มตำก่อน
ไม่รู้อะไร
ถ้าบอกฮวงเขาซื้อมาจากหลวง
เหนียวไม่รู้อะไรอ่ะ
อืม
เราที่มันซักมันซักตัวมาพูดอยู่ไม่ยัง
อ่ะคือ
มือหนึ่งจะขายได้เท่าไหร่เนาะ
มือหามือ
ให้เขาเสิร์ฟที่โต๊ะ นะ
ฮะ
โอ้โหเป็นไหม กินเล่นหาแต่ไม่รู้
ได้มือละหลายอะเนี่ย
ไป
ได้มือละหลายหมื่นเลยเนี่ย
ตั้งแสน
อืม โม่ดอกคนมาจะส่วนแพง
โอ้ยโปรเซนต์บจ้างลูกน้องหลายปานนี้ดอก ลูกน้องผู้หนึ่งก็ตกเดือนละเป็นหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีแต่ให้พี่น้องอะไรนะ
เก้าพันไป
อืม
ฟัง
เมื่อละสามร้อยละ
อาจจะเป็นพี่น้องก็ได้
มึงนะ
น้ำปลาบ่
อืม
มันจะเสียบเสียบไปเลย หนังมันแบบ
ไก่ตัวเท่าไหร่คะ
หึ โอ้ยเป็นแค่
ร้อยหกสิบ อยู่ตรงข้ามก็ร้อยห้าสิบไปวิเชียร ผ่านตรงนี้มัน
ถ้ากับลูกมันว่ากินเล่นไป
อืม
ไม่อยู่เบอร์อะไร
ดูเบิดก่อนนะ แต่คงไม่ได้กินน้ำมุงเลย
เบิดก่อนแท้
<laughs> อิ่ม ก็เนื้อเนื้อนุ่มเนาะไม่ว่าสิแข็ง นุ่มอยู่
กลับมาจังไดวะเนาะ
เนื้อมันจะบ่แข็งที่แบบ
มันเขาย่างมันคือแข็งกว่าตรงแดง
อืม
ตกต่อไปนี่ละใจเย็น ขอบคุณเขาจังเขาออกมาต่ำ เออเขาจังเขาออกมาเมืองงานบวชนะเสร็จยังไงเสร็จนะซื้อแต่ ตั้งอยู่แต่
ตาย
ฮะ
ซื้อตาย
มาก็เสร็จมันใหญ่
ปกติพวกนี้เครื่องมันต้องตักเครื่องเครื่องในความเนาะ แต่ข้างเหนือ ถ้าสั่งคนคนคุยในสั่งเก็บเลย
อ่า
ตั้งน้ำแข็งเนาะ
เลยสิได้พร้อมกันแล้วทำมือ
เนาะ
กินให้เขา อืม
อืมนี่แหละแน่นอน
ฮะ
ซีมานี่ซี
มามา
เอาอะเอาอะ
อืม กินน้ำเขาเนี่ยสั่งน้ำแข็งนะ อืม
เอาน้ำแข็ง
คุณแขกโต๊ะสีนั่นเลยคุณดี
แต่โซสี
ขอให้ลูกทุกคนนะ
นะ
คอนเทนต์เมื่อกี้ต้องเป็นคอนเทนต์ต้องเป็นผู้ทาย
ไปไปได้มา
ประเทศกันละ
ไปไปได้มาลงเอ็มกู ทำ
หิวหลายวะ
ว้าว
เออคอนเทนต์นี้เลย เออใช่ผมว่าเนาะ
แรง
ใส่พี่ใส่เขาน้ำมัน
ได้แล้วว่ะ
เห็นด้วยล่ะ
กินหวานกินหวาน
ร้านไหน
รีบเลยรีบรีบเลย
เลิก
รีบไปรีบมัน
เลิกได้โลก
เอาไปเดี๋ยวของใคร มันหมดแล้วไปเลย
อะไรเนี่ย
ไปไม่ทางนี้ทางนั้นให้ ให้พ่อถึงสองตำ
เอาเขาไหมนะ
ไอ้ขึ้นสอง
เออ
ทายก็ทายพร้อมกัน อ้าเป็นอะไรอย่าง
เออ มันจะเป็นแซ่บเนาะ เอา
เอาของติดไปติดเดียว
จัดไปเลย
สองอะ
เขาอีก
สั่งสาม
สั่งมาสามเลย
เอาอีกสองละ
หน้าคนอย่างนี้
เอามาอีกติ๊บเดียวก็พอ
เรือเลย
เอาติ๊บนึงอีกติ๊บนึง ตั้งกินน้ำขังอะไรนี่
อยู่กับแม่เออแม่อยู่นั่น
เดี๋ยวนี้ก็ได้
เอออืม
อร่อย
เบิร์ดแล้วบอก
อืมจริงเดียว แล้วละแล้วละ ออกไหม
ไม่เปิด
ไม่ได้คือบะหมี่แบบนึง
ตำข้าวโพด
ก็ตำข้าวโพดไงไม่ได้มาตำส้มตำ
ไม่ไม่เอาถึง
คนละตัวคนละตัวกินนี้เนาะ
ตำวุ้นแซ่บ ตำวุ้นแซ่บไหม
อืม
ก็ไปเปิดร้านแบบนี้นะที่ตรงนั้นสิใส่ตำให้เพื่อน
แซ่บแซ่บ
สุดรสหลาย
เขาต้องบกแพงขึ้นเวลาเขาเปิดขาย
ส่วนก็ทำอร่อยอยู่เนี่ยก็ตำขาเจ็บ หน้าบ้านยายไผ่
ๆถ้าเจ้าบ่ใส่น้ำตาลถ้าเจ้าต้องตำคนหนึ่งเจ้าต้องตำใส่น้ำตาล
ปูเป็นหวานเนาะไม่โอเคเนาะ
สุดยอดเลย
สูตร สูตรตำของไก่ยกโคกอ่ะ น้ำปลาร้าเขาก็จะใส่หอยไว้
ใช่ครับ
แล้วเขาน้ำปลาแดกเขาจะใส่หอยไว้
ใช่ไหม
แล้วเขาจะไม่ให้ปลาแดกตรงตรงนี้เครื่องห้อยเครื่องแล้วก็เติมเรื่อยๆ
ไปกินน้ำแซ่บปะ
บ่ให้ปลาแดกบ่ให้น้ำปลาแดก เบิด จะกินใช้
ตำยกโคกอ่ะ
ยังอยู่กรุงเทพฯนะเขาไม่ได้กินแล้ว
<laughs> เราไปกินมาละ
เขาว่าแซ่บเนาะ
ตำเลย
ตำยกโคก
ไปเที่ยวเถอะไปเที่ยวพัทยาแถวพัทยาน่ะไปพาไปร้านนี้นั่นเลย แพงไป
ตำอันนี้ตำ
อี อันนี้มันแต่งตัวโป๊ะๆนะมันขาย
ตำกุ๊กไก่
อืม
หยังมันอยู่ไส
ก็ตำยกโคกอ่ะ
อยู่พัทยานะ
ตำยี่ใจมันชอบผม มีใจโจโจ้อะ
พี่ปิวว่าจะพา
ชอบเฮ็ดน่ะ
พี่ปิวว่าจะพาเขาไปกินดู
แซ่บบ่ เป็นตะเพ็ดเลย
บ่เคยชิม
ลูกไปกรุงเทพบางอย่างลูกได้ไปหามันเนี่ย
แซ่บ
มันเสียลูกไปหามัน ลูกพูดจากทางให้ที่มันสิมาหาลูก พี่ปิว พ่อกับมึงในมึงนี่ฉันมึงก็พ่อไปกูไปเป็นนั่นหรอก
ไม่เอา
ไม่จะมาหามูนั่นหรอก
มันเปลืองเงินมันเลย
ฮะ
ไม่อยากจ่ายค่ารถ
เมื่องานบวชนี่คือแบบ แม่ผิวน้ำตาย้อยแล้ว
อืม
อืม
ใช่บวช
มันแบกเกียร์ไม่ฮะ
เรื่องเป็นน้อย
เพิ่นว่าอืม ลูกชายเพิ่นน่ะคืออันนั้นลีมินโฮเพิ่นว่าน่ะ
เออ ลูกชาย
สูแซ่บบ่
แบบแบบ
เค็มบ่
ดูนะ
บ่ได้ดองเนาะ แซ่บ
เพื่อติดของมันเนาะ เขาจะให้ติดของมันอยู่
ที่ฝากบอกลงรถแต่เอาได้ ไม่ใครเอามานี่เขาบอกเอามาได้นี่
เอารถ
รสชาติ
แซ่บ
แซ่บสู
ถูก นี่ประแดกวะ
คือเรื่องบ้านนี่คือซอยเรื่อง
ใช่ครับ คือว่าประแดกมันปรุงเอง ปรุงสูตรประแดกเองวะไม่เป็นประแดกขวด
ต้องมาก่อนเที่ยง
ไปมาตอนบ่าย
อืม
บ่ายโมงค่อยมา
เนี่ย โอ้โห
ลืมของ
เรามั่วของเลย
สร้างลงมือเลย
มันหลายคน รอมาให้ก็ได้ก็ได้ เออ
เออเผ็ด
ซ่าก็ว่าได้พร้อมกัน เราซ่าก็ได้บ่พร้อมกัน
รอครับ รอผมจะไปคิด
เขาเขียนนะนะ
ฮะ
ผมว่าเขียน
เอายัง เขาว่าเขียนแบบ
ฟังเลยก่อน
เขียนมันแน่
เข้าเลยนะ
อืม
บ่ได้ว่า
ว่าละ กินบ่เยี่ยม เขียนข้าวสองกล่อง
เป็นกระดาษที่ โต้เขียน โต้สี เอาน้ำตัวนี้ผม
เนี่ยโอ้มันเขาเจ้า
เยอะแล้วครับพอแล้ว